สวัสดีครับ SevenDoY ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเราทุกคนนะครับ มาดูเจ้าเชลยของผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องของการดูแล การให้อาหารการ save รวมถึงเทคนิคนู่นนี่นั่นนะครับ โอเคครับ ผมก็จะเอาไว้หลังบ้านนะครับ อันนี้คือสุ่มนะครับ ผมเอามาขังไว้หลังบ้านเพราะว่าไม่อยากรบกวนมันมากจนเกินไปนะครับ ก็จะมีผ้า ด้านโน้นจะปิดทึบนะครับ ด้านนี้ใช้ผ้าลายพรางนะครับ ทำให้มันมีแบบอากาศมีแสงเข้าบ้างนะครับ มันจะได้แบบไม่มืดเกินไป นะครับ โอเค ไปดูกันครับ อันนี้คือสุ่มนะครับ ผมใช้บล็อกวางทับข้างบนนะครับ แล้วก็ผมใช้ผ้าสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ทุกคน ปิดด้านในนะครับ เพื่อไม่ให้หัวเชลยแตก นะครับ ปีที่แล้วแต่ปีที่ผ่านมานะครับ ผมเอาแบบสุ่มเปล่าๆเลยนะ ก็หัวแตกไปหลายตัวนะครับ อันนี้คือผ้าลายพรางนะครับ เอามาปิดนะครับ เพื่อที่จะ ให้โดนแสงบ้างแล้วก็ หลบแดดได้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะผ้าลายพรางนะครับ โอเคครับ ก็สังเกตดูนะครับ ข้างในนี้ผมจะปล่อยตัวเมียไว้ด้วยนะครับ เราสังเกตดูครับตัวเมียเนี่ยจะเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็จะเป็นตัวที่สอนเชลยกินครับ ในอดีตนะครับ ในอดีตปู่ย่าตายายสมัยนั้นนะครับ เขาไม่ได้เอาตัวเมียใส่นะ ไก่ป่าที่ต่อมาเนี่ยโอกาสรอดน้อยมาก จะผอมตายบ้างนู่นนี่ตายบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะมันมีเทคนิคแบบเอาตัวเมียใส่เข้าไปข้างใน ผมรู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ คนที่เล่นไก่ มันจะเป็นการดีมากๆ จะทำให้ไก่ป่าเนี่ยมีความแห่น้อยลงนะ มีความแห่น้อยลง แล้วก็สอนเขากินข้าวกินอาหารเป็นนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนของเขาด้วยนะครับ ก็มาดูเรื่องของอาหาร อาหารเนี่ยผมจะให้เป็นข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็มีข้าวโพด มีอาหารไก่นิดหน่อยนะครับ จริงๆมันยังกินอาหาร แล้วก็กินอะไรที่แบบ ข้าวโพดบดอะไรพวกนี้ไม่เป็นนะครับ หลักๆเลยที่เห็นกินก็จะเป็นข้าวเปลือกนะครับ ข้าวสารไม่แนะนำนะครับ จะทำให้ไก่ป่วยนะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับเขาจะกินได้นะครับ ก็ ใส่แบบนี้ไปก่อนนะ ถ้าเขากินเก่งแล้วเนี่ยผมถึงจะให้เป็นข้าวโพดบดให้เป็นอาหารอะไร ต่างๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอาไว้ในสุ่มแบบนี้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือเกือบสองอาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ากรงของเขาเนี่ยพอดีว่ามีแม่ไก่ตัวหนึ่งกำลังฟักไข่อยู่นะครับ ก็ไม่อยากไปรบกวนนะครับ แล้วก็มันเป็นลูกของเจ้าสาด้วยนะครับ ก็ไม่อยากไปรบกวน ก็รอให้ฟักเป็นตัวก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายไก่ป่าตัวนี้ไปอยู่กรงนั้นนะครับ จริงๆอ่ะกรงนั้นเนี่ยผมทำมาเพื่อไก่ป่าโดยเฉพาะนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะผมจะย้ายไปนะครับ เราสังเกตดูที่ขาครับทุกคนเราสังเกตดูที่ขาไก่ป่านะมันจะมีเชือกอยู่ จริงๆไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ จริงๆผมอยากมัดขาไว้ ใครไม่มัดก็ได้นะครับ แต่ผมอะมัดไว้เพราะผมจะเปลี่ยนกรงจะถ่ายกรงในอีกไม่นานนี้นะครับ ไม่อยากปล่อยตัวไก่ป่าเลยเพราะว่าเวลาผมจะจับใหม่เนี่ย มันจะจับยากนะสุ่มค่อนข้างใหญ่ เวลาจับแล้วมันจะดิ้นนู่นนี่นั่นนะครับกลัวเดี๋ยวอาจะเสียเสียหายกับตัวไก่ป่าด้วยนะครับ ก็เลยแบบ มัดเชือกไว้ดีกว่านะ เวลาจะถ่ายกรงอะไรเงี้ย จะเปลี่ยนกรงอะไรเงี้ยก็จับให้จับเชือกให้ได้แล้วก็เปิดกรงเปิดสุ่มเลยนะครับ จะจับง่ายแล้วไก่ไม่ไม่กระทบกับอะไรด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการดูแล แล้วก็มันจะมีเทคนิคอื่นๆอีก แต่ว่ามันเป็นของกรงใหญ่นะครับ เดี๋ยว ผมจะค่อยๆทำคลิปสอนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พาเรามาดูคร่าวๆประมาณนี้นะ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากเราทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม SevenDoY สวัสดีครับ
That I'm invisible.